สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว NISARANUN กุลเดชอัครโรจน์ ทำหน้าที่บรรยายหัวข้อการประกอบเครื่อง Ender สาม V สอง ค่ะ
รูปแรกเป็นการเปิดกล่องส่วนประกอบ Ender สาม V สอง ต่อมารูปที่ สอง ส่วนประกอบของ Ender สาม V สอง ค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรก การติดตั้ง Z Axis Left Profile และ Z Axis Right Profile ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง คลายเกลียวข้อต่อและถอด coupling ขั้นตอนที่ สาม ติดตั้งส่วนประกอบ X E บนแกน X ขั้นตอนที่ สี่ ติดตั้งชุดหัวฉีดเข้ากับสายพานตามเส้นทางโปรไฟล์ ขั้นตอนที่ ห้า ติดตั้งตัวปรับความตึงแกน X ขั้นตอนที่ หก ติดตั้งชุดอุปกรณ์เคลื่อนที่แกน Z และปรับความหนาแน่นของตัวยึดแกน X และแกน Y ค่ะ ขั้นตอนที่ เจ็ด ติดตั้งที่ตั้งของชุดแสดงผล ขั้นตอนที่ แปด ติดตั้งชั้นวางวัสดุ ฝาครอบโครงสำหรับตั้งสิ่งของและลูกบิดบ่งชี้ค่ะ ขั้นตอนที่ เก้า การต่อสาย ขั้นตอนที่ สิบ ปรับระดับแท่นค่ะ
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ